จะเกิดอะไรขึ้นหากคุณไม่อาบน้ำนานเกิน 5 ปี นายแพทย์ฮัมบิน วัย 37 ปี เป็นอาจารย์ที่คณะสาธารณสุขศาสตร์มหาวิทยาลัยเยลในสหรัฐ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ป้องกัน ผมรู้สึกสบายดี คุณจะคุ้นชินกับมัน นี่คือคำตอบของนายแพทย์เจมส์ฮัมบิน เขาเล่าว่าการที่เขาไม่อาบน้ำนานถึง 5 ปี เริ่มมาจากการที่เขามีความสงสัยว่าถ้าหากเราไม่อาบน้ำเป็นเวลานานจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวเอง เริ่มแรกนะครับ เขาก็เริ่มจากการใช้สบู่ ยาสระผม และผลิตภัณฑ์ระงับกลิ่นกายในปริมาณที่น้อยลง รวมทั้งลดความถี่ในการอาบน้ำลง โดยแทนที่จะอาบน้ำทุกวัน เขาเปลี่ยนไปอาบน้ำ 3 วันครั้ง ก่อนที่หยุดอาบน้ำไปอย่างสิ้นเชิง ในช่วงแรกนะครับ นายแพทย์ฮัมบินรู้สึกว่าอยากจะอาบน้ำนะครับ ร่างกายนะครับมีความเหนียวเหนอะหนะนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าคิดถึงการอาบน้ำแบบเดิมนะครับ แต่รู้ไหมครับ เมื่อเวลาผ่านไปนะครับ คุณหมอก็เริ่มมีความเคยชินนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คุ้นชินกับมันไปนะครับ แล้วก็ไม่อยากอาบน้ำอีกครับ แพทย์ฮัมบินบอกว่าการไม่อาบน้ำจะกระตุ้นให้เกิดกระบวนการควบคุมที่ทำให้ระบบนิเวศผิวหนังเข้าสู่ภาวะสมดุล และทำให้หยุดส่งกลิ่นไม่พึงประสงค์ แพทย์ฮัมบินกล่าวสรุปในหนังสือว่าเราอาบน้ำกันบ่อยเกินไป และอาจเป็นประโยชน์หากลดการอาบน้ำลง คุณล่ะครับ เคยหรือเปล่าครับ ที่อยากจะทดลองไม่อาบน้ำ หรือใครไม่อาบน้ำนานๆนะครับ เคยไม่อาบน้ำนานเกินกี่วัน